วันนี้ก็คืออยู่ที่นี่มาเป็นวันที่สามแล้วนะคะ
พอได้ค่ะ
ความตั้งใจอันแน่วแน่ตั้งแต่ก่อนจะนอนก็คือวันนี้จะต้องเป็นคนชาติพันธุ์ไทยจีนของที่บางหลวงเนี่ยให้ได้เลย เราก็เลยเปิดวันมาด้วยการใส่ชุดของที่นี่เลย เคยได้ยินชื่อขนมชุนเปลี้ยนะคะ ยังไม่เคยกิน
สวัสดีจ้าแม่
หนูมาหลายวันหนูยังไม่ได้กินเลย มันด้วยกรรมวิธีการทำความใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แบบเอ้ยมันอร่อย เราก็เลยแบบกินได้กินหมดเลย สรุปก็คือซื้อมาอีกชุดหนึ่งอย่างหนูอ่ะจะลองทำทำได้ไหมคะ อุ้ยขอบคุณค่ะ จะมันต้องจิ้มอะไรไหม
ไม่ต้อง
ในสามวันนี้เรากินค่อนข้างเยอะมากนะคะ เพราะว่าของอร่อยเยอะมาก ก็เลย ท้องอืดค่ะ ก็เลยเข้าร้านยาจีนไป สวัสดีจ้าแม่
โห สมุนไพรกับยาเต็มเลย
ก็เจอคุณแม่คุณแม่น่ารักมากเลยอ่ะเราก็เราก็ถามเขาว่ามันมีสมุนไพรอะไร แล้วก็จัดเป็นแบบเป็นยาให้กลับมาต้มทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันต้องกินยังไงจ๊ะแม่ แต่ระหว่างเดินทางมันจะเจอชอบเจออะไรที่เราแบบว่านึกไม่ถึงอ่ะ ก็เจอร้านตีเหล็กแล้วก็คือแบบเอ้ยเหมือนสมัยก่อนมากเลย ขายยังไงคะเนี่ย
ขายเป็นตัวกับเป็นซี่จ้า
เสร็จแล้วก็ถึงจุดมุ่งหมายอันใหญ่หลวงที่เราตั้งใจเอาไว้นั่นก็คือร้านเป็ดนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวทานแบบเฉพาะตัวเดียวเอาครึ่งตัวเนาะครึ่งเดียวอย่างเดียวเนาะ
เอาครึ่งตัวจ้ะ จ้าร้านเนี้ยคือแบบเขาขึ้นชื่อแล้วก็เป็ดเขาอร่อยมาก แล้วเขาก็แบบสืบทอดกันมาแบบหลายรุ่นมาก ขอบคุณค่ะ พี่อย่าเพิ่งวางหนูขอถ่ายรูปหน่อย เป็นที่ระลึก เมนูบางอย่างอ่ะที่อื่นก็มีแหละ แต่พอมันมันกินที่เนี่ย มันอาจจะด้วยแบบว่าบรรยากาศ แล้วก็ความร่มรื่นหรือก็แบบชาวบ้านกลิ่นอายต่างๆอ่ะมันทำให้เราแบบกินอะไรก็อร่อย รู้สึกว่ามันแบบ มันได้เสพบรรยากาศไปด้วยอ่ะมันมันคุ้มค่าค่ะ